Right, talking about the Sufficiency Philosophy Project เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรามีอะไรบ้างในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ การซ่อมบำรุงรักษาค่ะ หมายถึงการพยายามบำรุงรักษาเครื่องมือ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นเครื่องมือการเกษตร ยานพาหนะต่างๆ ภาษาอังกฤษนะคะ effectiveness effectiveness แปลว่าประสิทธิผลก็คือสิ่งที่เราได้บำรุงรักษาการใช้สิ่งของเครื่องมือรวมถึงยานพาหนะนะคะ ให้ได้อย่างมีประสิทธิผล ซึ่งอยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกันค่ะ Effectiveness ยังแปลว่าการใช้ประโยชน์นะคะ การใช้ประโยชน์ได้ค่ะคำคุณศัพท์นะคะ mechanical แปลว่าเครื่องกล ในทางเชิงกลนะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ mechanical ยังรวมถึงการซ่อมบำรุงสิ่งต่างๆได้อีกค่ะ mechanical แปลว่าในทางกลไก เชิงกลนะคะ กลไกในที่นี้คือกลไกการใช้สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ Vihecles หรือยานพาหนะนะคะ ในทางกลไกมีอะไรบ้างคะ เช่น เครื่องจักรกล ชิ้นส่วนต่างๆ ในการซ่อมบำรุง และอื่นๆนะคะ การออกแบบและพัฒนาเครื่องจักรและอุปกรณ์ การวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา การควบคุมและบำรุงรักษา หรือเราจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ของกลศาสตร์ก็ได้ค่ะ ศาสตร์ภาษาอังกฤษ mechanics ศาสตร์คือสาขาของวิทยาศาสตร์ค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องวัตถุทางกลศาสตร์ค่ะ เช่น แรงขับ และแรงต้านทานของการขับเคลื่อนยานพาหนะนะคะ Vehicles Vehicles คืออะไรคะ A thing used for transporting people or goods ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้คนนะคะ ผู้โดยสาร หรือการขนส่งสินค้าค่ะ Especially on land land ก็คือผืนดินนะคะ As a bicycle, motorcycle, a sidecar, a car, a truck, for like this agricultural road นะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นถนนการเกษตรก็จะมียานพาหนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะที่เป็นการเกษตรเยอะค่ะ Right. I hope every family be happy and be healthy. Have a safe trip. Have a safe journey. ขอให้การเดินทางของทุกๆ ครอบครัวทุกๆท่าน ปลอดภัยนะคะ Safety ปลอดภัยและมีความสุข แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ